สวัสดีครับ ผมโปรแบงค์จาก Gfox Academy นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ราคาทองคำของวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 กันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาทุกๆวันนะครับ วันนี้นะครับราคาเปิดตลาดมาอยู่ที่บริเวณโซน 2707 นะครับ แนวรับสำคัญของวันนี้นะครับ ให้จับตาดูที่บริเวณโซนแนวรับ 2682 ถึง 2678 นะครับ ถ้าวันนี้ราคายังไม่สามารถที่จะทะลุผ่านโซนแนวรับนี้ไปได้นะครับ เป้าหมายขาขึ้นจะอยู่ที่ 2717 และ 2734 ครับ แต่หากราคาเขาทะลุผ่านแนวรับที่บริเวณโซน 2682 ลงไปได้ เป้าหมายขาลงจะอยู่ที่ 2668 และ 2657 ครับ โซน scalping วันนี้นะครับ ผมจะให้โซนแนวต้านที่ 1 นะครับผมที่บริเวณโซน 2707 และ 2717 ครับ ส่วนบริเวณโซนแนวรับนะครับ โซน scalping จะอยู่ที่บริเวณโซน 2668 แนวรับที่ 1 และแนวรับที่ 2 ที่บริเวณโซน 2657 ครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตกันที่ห้อง Telegram นะครับ ใครที่ยังไม่ได้อยู่ที่ห้อง Telegram สามารถที่จะ add ตามลิงก์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ